ไอ้ตัวสูงสูงมาผมเนี่ย
ครับกระบวนการยุติธรรมนะครับ มีหน้าที่ไกล่เกลี่ยความยุติธรรมไม่ใช่ขยัน
ชนนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านบทความให้ฟังนะคะ บทความนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาตำรานะคะ กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน บ้านนี้เมืองนี้มีกฎหมาย แต่กำลังชิบหายวอดวายสิ้น เมื่อกฎหมายไร้ผลจนพังพิน เพราะคนที่ตัดสินสิ้นหลักการ บ้านเมืองจะจลาจลถึงป่นปี้ ต่อไปนี้ย่อมเป็นบรรทัดฐาน ใครอยากจัดชุมนุมกลุ่มอันธพาล มีข้อห้ามต่อต้านสำราญใจ อนิจจา จากกฎหมายกลายเป็นหมัน ประชาชนโลมลันกันเองได้ จะกี่กลุ่มกี่ก๊กก็ยกไป วิ่งไล่ฆ่าฟันแทงยิง หรือนี่คือพาราสาวิถี ไทยไม่มีปราณีใคร จังไรยิ่ง เมื่อกฎหมายไม่เป็นหลักให้พักพิง หยิบจากหิ้งด้วยความโศกเศร้าเผาตำรา บทความนี้นะคะจากนิสิตนะคะ นิสิตนะคะ นิสิตเก่าไม่มีสามัคคีไม่เกิดนะคะ บ้านเมืองนี้ถ้าไม่มีความยุติธรรมนะคะ สามัคคีก็ไม่เกิดค่ะ